สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ บรรยากาศท้องฟ้าโล่งโปร่งนะครับ ท้องทุ่งยามเช้าตรู่นะพี่น้องนะครับ บรรยากาศวันนี้เหมือนเวิ้งว้างเหือดแห้งอีกแล้วนะฮะ แต่เมื่อวานนะ เมื่อวานซืนนะครับ วันพฤหัสฝนตก วันศุกร์ก็เหือดแห้งไปนะครับ ก็รอพายุใหญ่มานะครับนะ แต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เมื่อวานไปท้องนาที่บ้านโคกยาง ก็มีน้ำแค่คลอพื้น สงสารข้าวเหมือนกันนะพี่น้องนะฮะแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ห้วย ได้เปรียบเพราะว่าน้ำมันดันขึ้นมาจากท้องห้วย สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ